มือใหม่หัดกู้ธกสฟังคลิปนี้ครับ สำหรับใครที่จะเป็นมือใหม่ของการขอสินเชื่อกับธนาคารเพื่อการเกษตรหรือว่าธกสนะครับ ขอให้พิจารณาจาก 4 กลุ่มนี้ก่อนนะครับ โดยวงเงินของเราที่จะกู้นะครับ ขอให้ตั้งตามความจำเป็นที่เราจะกู้จริงๆนะครับ เพราะว่ามันจะมี ผลต่อคะแนนเครดิต เขาจะประเมินทุกๆ ปีประมาณเดือนเมษาหรืออะไรประมาณนี้นะครับ เขาจะประเมินทุกๆ ปี หรือว่าบางครั้งเนี่ยอาจจะติดอยู่ในช่วงของพักชำระหนี้นะครับ อาจจะประเมินหลังจากโครงการนี้สิ้นสุดนะครับ ทีนี้เรามาพูดถึง 4 กลุ่มใหญ่ๆนะครับของลูกหนี้ธกสเนี่ย 1 แบบไม่มี หลักทรัพย์ค้ำประกันนะครับ ได้วงเงินน้อย อันนี้ได้วงเงินน้อยนะครับ 2 มีหลักทรัพย์ค้ำประกัน อันนี้จะได้ไม่เต็มวงเงินนะครับ แต่ได้สูงอยู่นะครับ แต่ได้สูงอยู่ 3 แบบใช้คนอื่นค้ำประกันนะครับ ค้ำประกันนะครับ อาจจะไม่ใช่บุคคลในครอบครัวเรา และก็อาจจะมีราชการหรือว่าพนักงานที่มีเงินเดือนนะครับค้ำเรา 4 เป็นแบบรวมกลุ่มกันมาขอสินเชื่อ นะครับ บางที่อาจจะบางวงเงินนะครับ อาจจะ 3 อาจจะ 5 หรืออาจจะเป็น 10 นะครับ แล้วแต่วงเงินที่เราจะต้องการขอสินเชื่อนะครับ อันนี้จะเป็นการรวมกลุ่มกันเพื่อมาขอสินเชื่อก็คือเหมือนกับวนกันในกลุ่มนะครับ แต่ต้องรับผิดชอบร่วมกันนะครับ ทีนี้สำนักวิจัยเศรษฐกิจป่วยอึ้งภากร เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้นะครับ วิจัยออกมานะครับ จากผลตัวอย่างประมาณ 1 ล้านรายของลูกค้าธกสนะครับ หนี้เสียเกิดจากการรวมกลุ่มกันมาขอสินเชื่อ สำหรับมือใหม่แล้วนะครับ หากเป็นไปได้นะครับ พิจารณาจาก ไม่มีหลักทรัพย์ก่อน แล้วก็มามีหลักทรัพย์ค้ำหรือว่าจะให้คนอื่นค้ำก่อนนะครับ ขอให้พิจารณาการรวมกลุ่มกันมาขอสินเชื่อเป็นลำดับสุดท้ายนะครับ เพราะว่าเมื่อท่านเข้ารวมกลุ่มกันแล้วเนี่ย โอกาสที่มันจะออกจากกลุ่มเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยากมากนะครับ